เรามาพูดเรื่องเรื่องการเมืองเล็กๆน้อยๆแล้วจะมาเล่าเบื้องหน้าเบื้องเบื้องหลังให้ฟังกันทำไมก้าวไกลถึงต้องการยึดเก้าอี้ประธานสภาท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อไทยก็ไม่ยอมมันมีที่มาที่ไปของมันการช่วงชิงเรื่องนี้น่าจะจบด้วยเดือนกรกฎาคมแต่จะจบยังไงผมไม่รู้แต่ผมรู้อย่างเดียวว่าถ้าก้าวไกลได้มีตำแหน่งประธานสภาแล้วประเทศไทยวุ่นวายแน่นอนเพราะว่าก้าวไกลนั้นโดยนายพิธาเองพูดเป็นประจักษ์พยานเลยว่าจะผลักดันการแก้ไขหรือการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งนั่นก็หมายถึงการเดินทางไปสู่การไม่มีสถาบันกษัตริย์ในที่สุดทำไมผมถึงกล้าพูดอย่างนี้เพราะประธานสภาจะเป็นคนพิจารณาวาระต่างๆที่สสจะยื่นเข้าสภาเมื่อสสยื่นเข้าสภาแล้วนี่ถ้ามีวาระในการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองถ้าเป็นประธานสภาของพรรคก้าวไกลก็จะให้เข้ามาพิจารณาท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าการพิจารณาวาระนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ผ่านในที่สุดสสยกมือชนะว่าไม่รับแต่ท่านผู้ชมรู้แบบกว่าจะถึงวันที่ไม่ผ่านเนี่ยไอ้คนชั่วๆทั้งหลายนี่ก็จะขุดคุยเรื่องราวต่างๆของสถาบันกษัตริย์ซึ่ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่จริงเอามาโจมตีมากล่าวหานี่คือเวทีที่เปิดแล้วไม่มีใครทำอะไรมันได้เพราะมันเป็นสสมันย่อมได้รับการคุ้มความคุ้มครองอันตรายไหมท่านผู้ชมและนี่คือเป้าจริงๆของก้าวไกลเป้าอันนี้เนี่ยคนที่อยู่เบื้องหลังคนที่นำหน้าเอาเป้านี้เข้ามาก็คือพิธาลิ้มเจริญรัตน์คนอยู่เบื้องหลังก็คือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจปิยบุตรแสงกนกกุลช่อพรรณิกาวานิชและที่น่าเสียใจมากๆสำหรับพรรคเพื่อไทยมีคนพรรคเพื่อไทยบางคนซ้ายจัดแอบแฝงอยู่แอบจับมือพรรคก้าวไกลเพื่อจะผลักดันให้พรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งประธานสภาคนพวกนี้ยายผมเอ่ยชื่อเลยถ้าท่านอยู่ในวงการท่านก็พอจะรู้ว่ามีใครบ้างคนพวกนี้เป็นคนที่ไม่เอาสถาบันกษัตริย์มาตั้งนมตั้งนานแล้วเป็นเพียงแต่ว่าซ่อนเร้นตัวเองได้เก่งแต่พวกผมรู้หมดเลยว่ามีใครบ้างผมคิดว่าพรรคก้าวไกลจะเสนอเอาเอาเราตัวบุคคลก็แล้วกันเอาในเรื่องของหลักการก่อนพรรคก้าวไกลเสนอนายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกวาระสองสมัยสองเป็นแคนดิเดตประธานสภาส่วนพรรคเพื่อไทยนั้นสนับสนุนให้คุณสุชาติตันเจริญอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรสามสมัยอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณสุชาติเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราถึงแปดสมัยล่าสุดอยู่เป็นสมัยที่เก้าในฐานะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยผมคงไม่ต้องแจงรายละเอียดประวัติของทั้งสองท่านเปรียบเทียบประสบการณ์ภายใต้การยอมรับของสสและพรรคการเมืองต่างๆซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นตัวแทนประชาชนทั้งสิ้นท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นแล้วไงฮะการปล่อยตำแหน่งประธานสภาให้ก้าวไกลซึ่งคือนายปฏิพัฒน์สันติพาดาคือการเปิดประตูสู่การล้มล้างสถาบันเพื่อส่งคนเข้าไปผลักดันร่างกฎหมายแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองให้สำเร็จไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะถือโอกาสดิสเครดิตสถาบันไปเลยสถาบันพระมหากษัตริย์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวไม่ได้มีปากเสียงออกมาโต้เถียงเรื่องนี้ท่านนั่งเฉยๆคนที่รอบตัวท่านก็ไม่รู้จะทำยังไง ตอนนี้สถาบันกษัตริย์ต้องพึ่งพรรคเพื่อไทยถ้าจะเอาคุณสุชาติตันเจริญขึ้นมาทำไมผมถึงสนับสนุนคุณสุชาติตันเจริญเพราะคุณชวนหลีกภัยเป็นคนพูดเองว่าในยุคสมัยที่คุณชวนเป็นประธานได้มอบหมายคุณสุชาติซึ่งเป็นรองประธานคนที่หนึ่งรับผิดชอบร่างพระราชบัญญัติที่เสนอเข้ามายังสภาทุกฉบับโดยร่างกฎหมายที่พรรคก้าวไกลเสนอเคยเสนอยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองถ้ายื่นเข้ามาจะมีคุณสุชาติเป็นคนดูแลซึ่งคุณสุชาติเคยรับวาระญัตตินี้มาแล้วคุณสุชาติบอกว่าอันนี้คือการล้มล้างรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตราหนึ่งก็เลยไม่รับเข้ามาเป็นญัตติเข้ามาพิจารณาก็จบไปละแต่ถ้าประธานสภาเป็นคนของพรรคก้าวไกลแน่นอนที่สุดก็บรรจุเข้าไปในวาระทันทีเลยก็เลยเป็นไปตามกระบวนการของการพิจารณาญัตติร่างกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรเรามาดูกันที่คุณปฏิพัฒน์นี่เป็นสสสองสมัยอายุสี่สิบสองปีลงครั้งแรกก็ชนะหมอวรงค์เดชกิจวิกรมอดีตสสสามสมัยตอนนี้เป็นถึงกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลในวันนี้เอารูปให้ดูท่านผู้ชมฮะคุณสุชาติเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่คุณสุชาติคุณปฏิพัฒน์รูปซ้ายทางซ้ายของผมเนี่ยคือนายปฏิพัฒน์ทางขวาสุชาตินายปฏิพัฒน์เนี่ยชูสามนิ้วแล้วมือแปะที่ตาก็เห็นด้วยพวกสามนิ้วเอาคนที่หมกมุ่นฝักใฝ่ในการล้มล้างสถาบันกษัตริย์มาเป็นประธานสภาได้ยังไงท่านผู้ชมถ้าได้และเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่าเจตนารมณ์ของพรรคก้าวไกลคือการล้มล้างสถาบันกษัตริย์ผมจะถามคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์สิที่ผมต้องเอ่ยชื่อคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เพราะว่ารู้จักกันดีถ้าท่านเห็นด้วยเนี่ยผมเสียใจมากหรือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ถ้าท่านเห็นด้วยผมก็เสียใจมากหรือแม้กระทั่งคุณวันโมฮัมหมัดนอมทาที่มีเลขาพรรคชื่อพันตำรวจเอกทวีสอดส่องอดีตอธิบดี ดี เอส ไอ ซึ่งเป็นนายตำรวจสมัยอยู่กองปราบปรามเคยทำงานให้กับสถาบันกษัตริย์มาหลายครั้งถ้าคนพวกนี้ยังสนับสนุนอยู่นี่ผมเชื่อว่าคนพวกนี้คือคนขายชาติท่านผู้ชมขายชาติพรรคก้าวไกลนี่ขายชาติอยู่แล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันหลังผมเดี๋ยวผมจะมาเรียงลำดับดูให้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณหมอสัตวแพทย์คนนี้ชื่อหมออ๋องจบคณะสัตวแพทยศาสตร์ที่จุฬาโปรไฟล์การทำงานคือเป็นสัตวแพทย์โดยปฏิบัติการมาสองปีถ้าเราดูทั้งหมดแล้วเนี่ยหมากที่ก้าวไกลกำลังเดินอยู่ทั้งหมดทั้งมวลดูให้ดีๆท่านผู้ชมฮะอย่าไปหลงและจำชื่อคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เอาไว้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เอาไว้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเอาไว้จำให้แม่นเพียงเพราะว่าอยากจะได้ตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีพร้อมที่จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จะสนับสนุนให้คนที่จะรับญัตติของการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งเป็นคนพรรคก้าวไกลเพื่อที่จะให้มีการยื่นญัตติเข้าไปแล้วก็เอาไปโต้เถียงกันในสภาแซะเสียดสีหยามเหยียดกษัตริย์ซึ่งไม่เคยมีปากมีเสียงกับใครที่น่าเสียใจ คนบางคนที่ผมรู้จักที่มีจุดยืนในเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เองก็ยังมาเชียร์ว่าพรรคก้าวไกลอันดับหนึ่งก็ต้องให้พรรคก้าวไกลได้ประธานสภาหรือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีท่านผู้ชมครับวันนี้นี่ผมฟันธงได้เลยว่าพรรคก้าวไกลคือพรรคที่จะทำให้ประเทศชาติแตกแยกเป็นเสี่ยงเสี่ยง อยู่เบื้องหลังการชักใยกลุ่มทะลุวังอยู่เบื้องหลังน้องหยกออกมาสร้างกระแสปีนรั้วย้อมผมแต่งชุดไพรเวทไปโรงเรียนรังสิมันต์โรมออกมาสนับสนุนการเปลี่ยนวันชาติจากวันพระราชสมภพของรัชกาลที่เก้าวันที่ห้าธันวาคมให้เป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครอง ยี่สิบสี่ มิถุนายนซึ่งผมเคยเรียนท่านผู้ชมแล้วเอาหลักฐานมาให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั้นไม่ใช่เป็นวันเปลี่ยนแปลง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ไม่ใช่คณะราษฎรแต่เป็นคณะโจรเข้ามาล้มล้างกษัตริย์เพื่อที่จะปล้นสะดมชิงทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ท่านผู้ชมครับคุณรังสิมันต์โรมและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานสนิทสนมกันมากเพราะเป็นคนใต้ด้วยกันผมฝากไปถึงคุณสุรเชษฐ์หักพานด้วยถ้าคุณเป็นตำรวจที่จงรักภักดีในสถาบันกษัตริย์คุณต้องแสดงทีท่าคุณออกมาแล้วหรืออย่างน้อยคุณก็ต้องไปบอกคุณรังสิมันต์โรมว่าให้ผมไม่เห็นด้วยคุณในเรื่องนี้นะผมเสียใจมากๆท่านผู้ชมจำเอาไว้เลยนะฮะคุณรังสิมันต์โรมและพลเอกสุรเชษฐ์หักพานสนิทสนมกันอย่างที่สุดแล้วการที่นายธนาธรและคณะก้าวไกลเดินสายไปเสวนาที่ภาคใต้ภาคโน้นภาคนี้ทั้งหมดท่านผู้ชมไปทำไมท่านผู้ชมไปยั่วยุปลุกปั่นปลุกระดมเพื่อให้เกิดความรุนแรงท่านผู้ชมครับงานชิ้นนี้เนี่ยแก้ได้ง่ายนิดเดียวถ้าพรรคก้าวไกลคนส่วนใหญ่ในพรรคก้าวไกล เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นคนที่จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แม้กระทั่งคุณทักษิณชินวัตรยังให้สัมภาษณ์มาชัดเจนเลยว่าเรื่องความจงรักภักดีนั้นแน่นอนที่สุดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มีอีแอบอยู่หลายคนที่อยู่พยายามขัดขวางภายในพรรคก้าวไกลและภายในพรรคเพื่อไทยเพราะว่าตัวเองสนิทสนมกับพวกพรรคก้าวไกลเพราะตัวเองมีวาระในการล้มล้างสถาบันกษัตริย์เช่นกันแต่ตัวเองแอบเอาไว้ชื่อผมมีหมดท่านผู้ชมชื่อผมมีหมดท่านผู้ชมครับทำไมจะต้องเดินสายคุณธนาธรไปที่ภาคภาคเหนือภาคใต้ไปปลุกระดมไปหมดคุณธนาธรต้องการสร้างความรุนแรงให้เกิดขึ้นเพราะว่าถ้าคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็เส้นสายต่างๆที่เดินสายอยู่นั่นแหละก็เลยปลุกระดมออกมาออกถนนแล้วถ้ามีการปราบปรามขึ้นมาก็จะเข้าทางของประเทศทางตะวันตกก็คือสหรัฐอเมริกาซึ่งพรรคก้าวไกลปวารณาตัวว่าจะเป็นพรมเช็ดเท้าให้กับอเมริกาท่านผู้ชมครับอเมริกาไม่ได้สนใจในสถาบันกษัตริย์วาทกรรมที่พูดบอกว่าเป็นมิตรเรามาร้อยกว่าปีเป็นเรื่องโกหกพกลมทั้งเพอเมริกาจะสนใจพระมหากษัตริย์ในกรณีที่พระมหากษัตริย์นั้นเขาควบคุมได้โดยผ่านทางการเมืองและนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาต้องการที่จะแก้มาตราหนึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยท่านผู้ชมอันตรายมาถึงแล้วเดินผิดเพียงนิดเดียวเมืองไทยนองเลือดแน่ๆเมืองไทยนองเลือดแน่ๆนายพิธาอ้างว่ามีประชาชน สิบสี่ ล้านคนที่เลือกพรรคก้าวไกลให้ฉันทามติในการแก้ หนึ่งหนึ่งสอง ผมก็อยากจะถามพ่อแม่พี่น้องสิบสี่ล้านคนว่าจริงๆแล้วคุณเลือกพรรคก้าวไกลเข้ามาเพราะว่าพรรคก้าวไกลจะแก้ม หนึ่งหนึ่งสองและล้มล้างสถาบันกษัตริย์ใช่หรือไม่ถ้าใช่ก็แสดงว่าโอกาสที่จะนองเลือดมีจริงๆเพราะคนที่รักพระเจ้าอยู่หัวยังมีอีกเยอะในประเทศไทยมีอีกมากมายท่านผู้ชมอ่านเกมอ่านออกหรือยังถ้าพรรคก้าวไกลไม่ได้ประธานสภากลายเป็นพรรคเพื่อไทยแทนอย่างน้อยที่สุดการใช้สภาผู้แทนราษฎรเป็นจุดที่จะมาโจมตีสถาบันกษัตริย์ก็ไม่มีอย่างน้อยผมเชื่อว่าคุณสุชาติตันเจริญก็จะไม่ยอมรับญัตตินี้ให้เข้าในสภาเพราะประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานของสสทุกๆคนท่านผู้ชมครับท่านสวครับวันนี้พรรคก้าวไกลต้องการจะยื้อไปเรื่อยๆยื้อไปเรื่อยๆยื้อไปจนกระทั่งถึงวาระที่สวหมดอายุหมดหมดอายุแล้วจะได้เวลาเรื่องนายพิธาจะได้ไม่ต้องพึ่งเสียงสวท่านผู้ชมครับประเทศไทยวิกฤตทุกวินาทีวิกฤตทุกวินาทีที่สำคัญที่สุดคนที่เคยแสดงออกว่าจงรักภักดีแต่ลับหลังเลื่อยขาเก้าอี้และพยายามส่งเสริมให้พรรคก้าวไกลมีอำนาจโดยไม่สนใจหลักการชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เลยผมเป็นคนรักชาติเพราะชาติประกอบด้วยศาสนาและพระมหากษัตริย์จะขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้ขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดชาติไทยจะไม่มีอีกต่อไปละนี่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากจริงๆเรื่องนี้แก้ง่ายนิดเดียวคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยตัดสินใจเด็ดขาดไปเลยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลพรรคก้าวไกลก็ไปไม่เป็นแต่ก็ไปกลัวกระแสกระแสอะไรคุณสามารถที่จะทำงานได้ไม่ได้เลวกว่าพรรคก้าวไกลดีกว่าด้วยซ้ำและคุณก็ยังจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์คุณไม่เอาสามปอผมก็ไม่เอาสามปอไม่มีใครเขาว่าอะไรเขาเห็นด้วยคุณไม่เอาประยุทธ์ไม่เอาประวิตรไม่เอาอนุพงศ์ก็ไม่ต้องเอาผมเห็นด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยู่ที่พรรคเพื่อไทยแล้วอยู่ที่คุณทักษิณชินวัตรแล้วอยู่ที่คุณเศรษฐาทวีสินแล้วง่ายนิดเดียวไม่ต้องไปกลัวกระแสกระแสมันไม่มีกระแสมันก็คือต่อต้านสามปอถ้าคุณจะรวมพรรคพลังประชารัฐเข้ามาเพื่อจัดตั้งรัฐบาลใหม่คุณก็จะบอกลุงป้อมที่บอกผมขอเถอะลุงป้อมอย่าเข้ามาเลยผมเชื่อลุงป้อมก็ไม่มาก็จะออกจากตำแหน่งพร้อมจะอยู่บ้านเลี้ยงหลานซึ่งไม่รู้จะมีหลานกี่คนประเด็นอยู่ตรงนั้นกระแสถ้าคุณเอาลุงป้อมเข้ามาร่วมด้วยแล้วลุงป้อมมีตำแหน่งอยู่ในรัฐบาลชุดใหม่จากการจัดตั้งครั้งที่สองถ้าพรรคก้าวไกลไปไม่รอดไอ้อย่างนั้นนะคุณกระแสคุณตกแน่นอนถอนไว้นะครับอย่าไปฟังเลยไอ้สสไอ้ที่เคยแตกพรรคไปอยู่ที่อื่นแล้วพอตอนนี้เห็นว่าคุณจะแลนด์สไลด์แล้วกลับมาขออยู่ในบัญชีรายชื่ออย่าไปฟังฟังจิตใต้สำนึกของคุณเองดีกว่า